อีซูซุศูนย์อีซูซุ รถอีซูซุศูนย์อีซูซุ รถอี รถอีซูซุ ศูนย์อีซูซุ รถอีซูซุศูนย์อีซูซุ รถอีซูซุ ศูนย์อีซูซุ รถอีซูซุศูนย์อีซูซุ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขออัดวิดีโออยู่
Hey YouTube, this is Everything You Pay.
เดี๋ยวขออัดวิดีโอก่อนเดี๋ยวค่อยกินข้าวอัดวิดีโอให้เสร็จก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวขออัดวิดีโอให้เสร็จก่อนอัดวิดีโอก่อนไปกินข้าว เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวตัดคลิปก่อน <laughs> รถอีซูซุศูนย์อีซูซุ รถอีซูซุศูนย์อีซูซุบริษัทดีเจเคพัทกับเบื้องยางกับ แอล เอ็ม จี ประกันภัยร้านขายยางรถยนต์ธนากรการช่างกับศูนย์อีซูซุ เดี๋ยวเอาสองพันยี่สิบเอ็ดก่อน <laughs> เอาตรงนี้แหละ รูปลุง รูปผู้ชายใส่เสื้อสี รูป <laughs> รูปผู้ชายใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวกอดคู่มือใส่การใช้งานรถอีซูซุเอาไปที่ศูนย์อีซูซุกำลังเอารถไปเข้าศูนย์แล้วเตรียมตัวจะเอาไปใส่ที่รถอีซูซุของเขาจอดอยู่ตรงนู้นแล้วก็ <laughs> เดี๋ยวอัดวิดีโอให้เสร็จก่อน รูปลุงยามกลางร่มอีซูซุนั่งทำงานอยู่บนโต๊ะไม้ลุงยาม ไม้ตีไม้ลุงยามวางบนโต๊ะเสื้อแขนยาวลุงยามรถจักรยานลุงยามจอดอยู่ที่ศูนย์อีซูซุ <laughs> เดี๋ยวอัดวิดีโอให้จบก่อน รูปลุงยามนั่งทำงานข้างนอกร่มอีซูซุเก็บไว้มันมีมีแดดไม่มีฝน <laughs> ลุงยามนั่งทำงานขวดน้ำลุงยามวางบนโต๊ะที่ศูนย์อีซูซุลุงยามนั่งทำงานขวดน้ำลุงยามรถจักรยานลุงยามจอดตรงข้างรถอีซูซุดีแม็กคันสีดำรถบริการอีซูซุจอดอยู่ตรงศูนย์อีซูซุติดกับเสาไฟฟ้าแรงสูง ตรงเข็มลูกถ้วยที่มันระเบิดตรง <laughs> รูปลุงยามนั่งทำงานศูนย์อีซูซุกางร่มรถจักรยานลุงยามหมวกกันน็อกลุงยามวางบนโต๊ะที่หน้าอีซูซุเซอร์วิสเซ็นเตอร์ รูปผู้หญิงศูนย์อีซูซุถ่ายรูปวีออสคันเก่าวิ่งมาที่ศูนย์อีซูซุเพื่อที่จะขายแล้วซื้ออีซูซุรูปผู้ชาย รูปผู้ชายสะรูปกลุ่มวัยรุ่น สามสี่ คนนั่งเก้าอี้อยู่ที่ศูนย์อีซูซุรถมอเตอร์ไซค์ลุงรถมอเตอร์ไซค์กลุ่มวัยรุ่นผู้ชายกลุ่มวัยรุ่นนั่งกินเบียร์อยู่ในศูนย์อีซูซุหน้าอีซูซุดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power